Thunder จะเปลี่ยนมือถือคุณให้กลายเป็นเครื่องพิมพ์เงิน สาม สอง หนึ่ง และ โอ้โห win ครับโอ้โหเพื่อนๆอื้อหือเดี๋ยวนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งสคริปต์ Thunder ในแพลตฟอร์มนะครับ วันนี้เราใช้แพลตฟอร์มที่เป็น IQ Option นะเพื่อนก่อนอื่นเพื่อนๆไปขอสคริปต์จากแอดมินได้เลยนะครับ สามารถแอดไลน์ตาม ไอ ดี นี้ได้เลย เมื่อเพื่อนๆได้สคริปต์มาเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆเปิดแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ ตั้งค่าแท่งเทียนให้เป็น หนึ่ง นาที แล้วก็มาที่มุมซ้ายล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ข้างบนแถบข้างบนจะมีตัวชี้วัดแม่แบบ widget และสคริปต์นะกดสคริปต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เพิ่มด้วยตัวเองตรงนี้นะครับ และเราก็จะเอาโค้ดที่อยู่ในสคริปต์นะครับ อยู่ในไฟล์สคริปต์ที่แอดมินส่งให้ทั้งหมดนะครับ เปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Ctrl A แล้วก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็กลับไปที่แพลตฟอร์ม แล้วก็มา Ctrl V วางตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดบันทึกเราก็จะได้ Thunder Buy Sell แล้วก็วิธีการเลือกใช้นะครับ เพื่อก็มาที่ตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็มาที่สคริปต์ แล้วก็มากดตรง Thunder เมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกใช้เลย พอเลือกใช้แล้วเสร็จปุ๊บก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือสคริปต์ Thunder นะ มีลูกศรชี้ขึ้น แท่งต่อไปก็จะขึ้น มีลูกศรชี้ลง แท่งต่อไปก็มีโอกาสลงต่อ เดี๋ยวเรามาลองเทรดสักไม้นะครับ จาก Thunder Script ถ้ามีลูกศรชี้ลงนะครับ แท่งต่อไปก็มีโอกาสลงนะครับ ที่ลูกศรชี้ลงไม่ได้ว่าเข้าแท่งนี้เลยนะ เราจะเข้าแท่งถัดไปนะครับ ถ้าลูกศรชี้ขึ้น เราจะเข้าแท่งถัดไปก็ขึ้นตามเห็นไหม เราจะใช้ Thunder เพียวๆนะครับ อ่า เข้าไม้นี้นะครับ อาร์ อี จี นะครับ มีลูกศรชี้ลงนะครับ เรากำลังเข้าแท่งถัดไปนะครับ เข้าไม้นี้ไปที่ หนึ่งหมื่น บาท มารอดูกันนะครับ ว่าจะรอดหรือจะร่วง เหลือเวลาอีก ยี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ ลงมาลูกลงมาลงมาลงมาสวยๆเลยลูก โอ้โห สวยงามนะ เหลือเวลาอีก สิบ วินาทีครับเพื่อนๆ โอ้โห มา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  สี่ สาม สอง หนึ่ง และ โอ้โห win นะโอ้โห เพื่อนๆ อื้อหือ นี่นะครับ นี่คือสคริปต์ Thunder นะครับ มีลูกศรชี้ลงเราก็ follow sell นะครับ มีลูกศรชี้ขึ้นเราก็ follow buy นะครับ เพื่อนๆอยากได้สคริปต์ไปใช้แบบฟรีๆ ก็สามารถทักแอดมินตามข้อมูลที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ หรือสามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้เพื่อเข้ากลุ่มนะครับ เรียนด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลาไปก่อน